โอ้ยเวอร์ปะเนี่ยแว่นเปลี่ยนสีจากสีใสๆแม่งกลายเป็นสีรุ้งๆสีฟ้าๆสีเงินเฉยโคตรเท่อะทำได้ไงวะเดี๋ยวเราต้องไปลองกันบ้างนะโอ้เออใช่แต่ตรงนี้ตาขวาตรงนี้มองเลนส์ปุ๊บเข้มเลยนี่ทุกคนผมไปตามมาแล้วผมคิดว่าไอ้แว่นตัวเนี้ยมันคงเป็นแว่นที่พวกคนที่ชอบปั่นจักรยานหรือว่าคนที่ชอบขับรถชอบใส่กันนะแต่ตัวนี้มันก็เป็นเลนส์แบบสีใสๆสีส้มๆฟ้าๆอันนี้ต้องหลับตาให้ทุกคนดูนะเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเปรียบเสมือนแสงแดดแสง ยู วี นะก็ไม่รู้ว่าไอ้แว่นตัวนี้มันจะกันแดดได้จริงหรือเปล่าผมเอาอย่างนี้ดีกว่ามันอาจจะไม่ชัดไหมส่องให้ดูแบบนี้ดีกว่า ขี้เกียจหลับตานะมันไม่เห็นด้วยรู้ว่าแบบมันจะเปลี่ยนสีหรือเปล่านะช่วยดูหน่อยนะครับลองดู ปึ๊บ เฮ้ยผมว่าเปลี่ยนนะเมื่อกี้มันแบบบางมากมันเหมือนแบบมองเลนส์ใสๆอยู่นะแต่อันนี้ผมรู้สึกว่าแบบเออมองแล้วมันดูเป็นออกเป็นสีฟ้าๆสีเข้มๆนะเท่ว่ะผมจะลองฉายเข้าไปแค่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะ ฝั่งนี้ปล่อยให้มันใสไป มันจะเปลี่ยนสีจริงหรือเปล่านี่ ใส่ออกมาปุ๊บก็จะแบบโอ้เออใช่แต่ตรงนี้ตาขวาตรงนี้มองเลนส์ปุ๊บเข้มเลยแต่ตรงนี้เริ่มเป็นเลนส์ใสละเออเจ๋ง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 ก็เลนส์ตัวนี้เนี่ยที่มันเปลี่ยนสีได้นะครับมันมาจากตัวนี้ตัวเดียวเลยเขาเขียนว่าเลนส์ photochromic มาใส่ได้ทั้งตอนอยู่ในร่มหรือว่าจะออกแดดเลยออกแดดมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีที่เข้มขึ้นเพื่อไว้กันแดดกันแสง ยู วี ที่ผมสั่งมาก็เป็นแบรนด์ของ Illicit นะครับวัสดุก็ดีใช้ได้เลยนะครับแข็งแรงนะแล้วก็ซิลิโคนตรงนี้นะครับนุ่มนะไม่เป็นแบบแข็งๆโป๊กๆนะคือใส่แล้วมันก็จะไม่เป็นรอยไม่เจ็บตรงเนี่ยตรงดั้งเราอะนะพร้อมกล่องเก็บแว่นแบบนี้เลยนะครับทรงสปอร์ตแล้วก็มีแว่นครอบด้านในตัวนี้มาให้ด้วยก็ไม่รู้มันแถมมาทำไมนะไอตัวเนี้ยมีผ้าเช็ดเลนส์แว่นมาให้เออมันเหมาะสำหรับสายลุยสายกลางแจ้งอยู่แล้วนะแค่แบบซองมันก็แบบดูพรีเมียมดูแบบดูวัสดุดีอยู่แล้วนะเนี่ยมีชื่อแบรนด์ Illicit นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นที่คล้องเหมือนกันก็เอาไว้คล้องกับกระเป๋าขากางเกงนี้เลยเวลาเดินเวลาแบบขับรถอะไรเงี้ยก็จะได้ไม่เกะกะนะครับก็ลองให้ดูแล้วนะครับถ้าใครอยากลองไปตามนะเดี๋ยวผมจะแปะพิกัดตะกร้าไว้ให้โคตรเฟี้ยวอ่ะ